จ่อเอาผิดเจ้าหน้าที่สปก.โคราชปล่อยนายทุนสวมสิทธิที่ดินลักลอบปล่อยน้ำเสียลงพื้นที่เจ็ดร้อยไร่ที่ปรึกษาธรรมนัสยันฟันไม่เลี้ยง
ว่าตามที่ สิบสาม รายเนี่ยได้แจ้งไว้ว่า หนึ่ง กระทำการเกษตรเนี่ยโดยการเลี้ยงปลาแล้วก็เพาะสาหร่าย แต่ตามสภาพที่เราเห็นแล้วนะครับ ไม่มีสาหร่ายเลย ไม่มีปลาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเนี่ยได้บอกกับทางท่านปฏิรูปที่ดิน รักษาการปฏิรูปที่ดิน จังหวัดนครราชสีมาว่าวันจันทร์ ให้ทำหนังสือถึงผู้ที่ได้รับสิทธิ์ทั้งหมด สิบสาม ราย เจ็ด วันไม่มาเพิกถอนทันที แล้วผมก็จะแจ้งความดำเนินคดีกับทางเจ้าหน้าที่ที่ออกวัดด้วย เพิ่มอีกหนึ่งข้อหานั่นคือ หนึ่งห้าเจ็ด เพราะตามพระราชบัญญัติการป้องกันปราบปรามการฟอกเงินปี สองห้าสี่สอง มาตรา สาม วงเล็บ ห้า เนี่ย ในการทุจริตต่อหน้าที่เนี่ยเข้ามูลฐานที่ปปง.จะเข้ามาตรวจสอบทรัพย์สินได้
ที่ปรึกษารัฐมนตรีเกษตรควงทนายปราบโกงลงตรวจสอบที่ดินสปก.ที่โดนโรงงานแป้งมันลักลอบปล่อยน้ำเสียลงพื้นที่สปก.จำนวนเจ็ดร้อยไร่จนชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักเผยพบพื้นที่สปก.สิบสาม แปลงเนื้อที่เกือบหกร้อยไร่ที่ชาวบ้านได้ลงในระบบเอาไว้คือเลี้ยงปลาและเลี้ยงสาหร่ายแต่พอลงพื้นที่ตรวจสอบพื้นที่จริงพบว่าไม่เป็นดังที่แจ้งเอาไว้จ่อเอาผิดเจ้าหน้าที่สปก.ที่เกี่ยวข้องทุกราย จากกรณีนายกฤษดาอินธรรมระทนายความเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนบก.ปปป.แจ้งความเอาผิดเจ้าหน้าที่สปก.โคราชปฏิบัติหน้าที่มิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดหลังพบว่าอาจมีส่วนเกี่ยวข้องในการเอื้อประโยชน์ให้โรงงานแป้งมันปล่อยน้ำเน่าเสียลงบนพื้นที่สปก.นับร้อยไร่จนส่งผลกระทบต่อชาวบ้านรวมทั้งเด็กนักเรียนและพระสงฆ์ต้องอยู่อย่างทรมานจากกลิ่นเน่าของมันสำปะหลังต่อมาเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม หกเจ็ด ที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชสีมาร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มอบหมายให้นายธนดลสุวรรณฤทธิ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ตรวจสอบการใช้ที่ดินสปก.ในจังหวัดนครราชสีมาโดยมีนายอมฤตคงแก้วรักษาการสปก.นครราชสีมาเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.เจ้าหน้าที่ตำรวจบก.ปปป บก.ปทส.กองบัญชาการสอบสวนกลางเจ้าหน้าที่สปก.นครราชสีมากอรมนจังหวัดอุตสาหกรรมจังหวัดร่วมประชุมก่อนลงพื้นที่ตรวจสอบการใช้ประโยชน์ทำกินในพื้นที่สปก.ที่มีการร้องเรียนว่ามีนายทุนรายใหญ่ในจังหวัดนครราชสีมา แอบอ้างสิทธิ์ทำกินพร้อมแจ้งความดำเนินคดีขุดดินซึ่งเป็นความผิดมูลฐานตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา สาม วงเล็บ สิบห้า ซึ่งเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.จะดำเนินการตรวจสอบทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดต่อไปโดยจะดำเนินคดีกับนอมินี สิบสาม รายที่ถือครองแทนนายทุนรายใหญ่นอกจากนี้นายกฤษดาอินธรรมระเจ้าของฉายาทนายปราบโกงผู้รับเรื่องร้องทุกข์จากชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากการลักลอบทิ้งน้ำเสียลงพื้นที่สปก.จำนวน เจ็ดร้อย ไร่ในเขตตำบลหนองบัวศาลาอำเภอเมืองนครราชสีมาพร้อมนายสมบุญเต็งผักแว่นตัวแทนชาวบ้านเข้าร่วมชี้แจงข้อมูลให้ที่ประชุมรับฟังปัญหาน้ำเสียจากการปล่อยน้ำทิ้งของโรงงานแป้งมันจนสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านใกล้เคียงหลังจากการรับฟังบรรยายสรุปจากรักษาการสปก.จังหวัดเรียบร้อยคณะตรวจสอบทั้งหมดลงพื้นที่จริงดังกล่าวพบว่ามีการใช้ลวดหนามมากันปิดล้อมทางเข้าด้านหน้าซึ่งเดิมเคยปิดแค่ป้ายห้ามเข้าเท่านั้นคณะจึงต้องอ้อมไปเข้าพื้นที่ที่ดินสปก.ด้านในอีกทางหนึ่งก่อนเดินเท้าสำรวจตรวจสอบโดยใช้เวลานานกว่าสองชั่วโมงซึ่งพบว่ามีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่จำนวนหลายตัวกำลังแรงม้าสูงในลักษณะการใช้งานอุตสาหกรรมมากกว่าจะเป็นการใช้งานเพื่อการเกษตรตามวัตถุประสงค์ของการขออนุญาตสปก.ว่าใช้สำหรับเลี้ยงปลาและทำสาหร่ายนายธนดลกล่าวภายหลังลงพื้นที่ว่าพื้นที่สปก.สิบสาม แปลงเนื้อที่เกือบหกร้อยไร่ที่ชาวบ้านได้ลงในระบบเอาไว้คือเลี้ยงปลาและเลี้ยงสาหร่ายแต่พอลงพื้นที่ตรวจสอบพื้นที่จริงพบว่าไม่เป็นดังที่แจ้งเอาไว้ภาพที่เห็นก็น่าจะเป็นน้ำเสียและปลาไม่สามารถอาศัยอยู่ได้แน่นอนในส่วนผู้ครอบครองทั้ง สิบสาม รายชื่อจะให้ปฏิรูปที่ดินเชิญทั้งหมดมาชี้แจงหากไม่สามารถชี้แจงได้จะเพิกถอนสิทธิ์ออกทั้งหมด ในส่วนที่มีการขุดดินในพื้นที่ใหม่นั้นจะมีการแจ้งความดำเนินคดีซึ่งเป็นความผิดมูลฐานตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา สาม วงเล็บ สิบห้า ในส่วนของเจ้าหน้าที่สปก.ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดจะต้องมีการแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด กลับทุกรายที่เกี่ยวข้องในครั้งนี้ส่วนของการดำเนินคดีกับโรงงานนั้นจะอยู่กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้การสืบสวนสอบสวนพบว่าเชื่อมโยงกระทำความผิดจะดำเนินคดีในส่วนของทางสปก.
จะแจ้งความในข้อหาขุดดินในพื้นที่ทั้งสองข้อหาทุจริตต่อหน้าที่ส่วนตัวเองไม่ได้กลัวใครหน้าไหนทั้งนั้นตอนนี้จริงจังกับเรื่องดังกล่าวเพราะท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้สั่งการให้ที่ดินสปก.ต้องมอบให้กับเกษตรกรตัวจริงไม่ใช่เอื้อประโยชน์ให้กับนักธุรกิจในส่วนของเจ้าหน้าที่สปก.ที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ข้อพิพาทที่อำเภอปากช่องนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดและตัวเองจะเป็นคนแจ้งความดำเนินคดีเองทั้งหมดนายธนดลกล่าวด้านนายกฤษดาเปิดเผยว่าต้องขอบคุณร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องที่ดินสปก.โดยส่งนายธนดลสุวรรณฤทธิ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบการใช้ที่ดินสปก.ในจังหวัดนครราชสีมาตนเห็นการทำงานของที่ปรึกษารัฐมนตรีลงมาพื้นที่แล้วมีความรู้สึกชื่นชมภูมิใจในการทำงานมั่นใจว่าโรงงานนี้จะไม่ก่อความเดือดร้อนความเสียหายให้กับชาวบ้านหลังจากลักลอบปล่อยน้ำเสียลงมาแล้วเป็นเวลานานชาวบ้านที่แท้จริงจะได้ใช้ทำการเกษตรเพื่อหาเลี้ยงชีพจริงๆไม่ใช่นายทุนสวมสิทธิ์แทนสืบจากข่าวรายงาน
ส่วนในเรื่องของการขุดดินหรือทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยทางพี่กฤษดาเนี่ยได้ไปแจ้งความร้องทุกข์ไว้ที่ตำรวจ เอ่อปทสก็คือป้องกันและปราบปรามทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นที่เรียบเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็มีทางท่านผู้กำกับสมบัตินะครับพันตำรวจเอกสมบัติเนี่ยได้ลงพื้นที่มากันด้วยเพื่อมาดู อันนี้ก็ต้องดูต่อไปว่า มูลฐานที่ทางตำรวจป่าไม้เนี่ยได้ดูแล้วเนี่ยจะเข้ามาตราสามวงเล็บสิบห้าที่ปปงจะเข้ามาดูในเรื่องของทรัพย์สินการกระทำความผิดด้วยหรือไม่อันนี้เดี๋ยวจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับแต่ณวันนี้ต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับที่ติดตามว่า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับที่บริหารงานเนี่ยที่เราดูแลสำนักงานปฏิรูปที่ดินเนี่ยครับเราเอาจริงเอาจัง กับเรื่องพวกนี้มากนะครับผมเนี่ยกับท่านรัฐมนตรีเนี่ยได้ประกาศแล้วว่า นายทุนท่านใดที่ถือครองและไม่ใช่เกษตรกรตัวจริงเป็นเกษตรกรตัวปลอมเนี่ยให้นำที่มาคืนซะ ถ้าคุณไม่นำที่มาคืนคุณจะเจอชุดบูรณาการชุดทำงานที่มีปปป ปปง ปปช ปปท แล้วมีทางเจ้าที่ตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยแล้วมีกระทรวงเกษตรเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปลุยแล้วรับรองเลยว่าทรัพย์สินที่คุณได้มาเนี่ยคุณจะไม่เหลือติดตัวแม้แต่บาทเดียวผมบอกไปหลายครั้งแล้วเชื่อเถอะครับ พวกคุณเนี่ยรวยมามากพอแล้วคุณถึงเวลาที่คุณต้องเสียสละให้กับคนจนได้แล้วครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทยผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอนสนใจติดต่อตัวแทนหรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่านหรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์